ทำต้องทา SANOWA เท่านั้น จบทุกปัญหาที่คนส่วนใหญ่กลัวหลังทำหน้าอก
กระปุกนี้เลยค่ะ ครีม SANOWA ที่สุดของครีมดูแลหลังทำศัลยกรรมหน้าอก ไม่ว่าจะปัญหาเป็นพังผืด มีรอยแผลเป็น หรือจะเป็นผิวแตกลาย ครีมตัวนี้จะช่วยยกกระชับหน้าอก ช่วยคลายกล้ามเนื้อหลังทำศัลยกรรมหน้าอกให้นิ่มคล้อยดูเป็นธรรมชาติ ครีม SANOWA เขามีส่วนผสมสารสกัดจากธรรมชาติมากถึง เก้า ชนิด ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเส้นใยแมงมุม ไฮยาลูรอน acid hydrolyzed elastin สาหร่ายทะเลน้ำลึก Centella asiatica shea butter น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน วิตามินอ e, ีและยูเรีย texture ของเนื้อครีมจะแตกต่างจากครีมทั่วไป จะเห็นได้เลยว่าเขามีความยืดเหมือนเส้นใยแมงมุม มีความเข้มข้นสูงมาก แต่ทาแล้วเบาสบายผิว ซึมไวไม่ทิ้งความเหนียวเนินหนาไว้เลย หลังใช้เป็นประจำรู้สึกได้เลยว่าหน้าอกนิ่มคล้อยเป็นธรรมชาติ ผิวบริเวณหน้าอกเรียบเนียนไม่มีรอยแตก แถมยังรู้สึกฟูกระชับขึ้นด้วย บอกลาทุกปัญหาหลังทำหน้าอกด้วยกระปุกนี้ทำต้องทา SANOWA เท่านั้น